คอปลายดีกว่าคอปลายตายจนรวดคอแห้งเลย
ขายได้คนไปได้ของร้านทำวะ
มันก็ได้ปลายมันจะ
เอ็งเอาอยู่ว่าตลาดไป
สองสามแสน
เฮียใส่ขอรถนะ
ตายบ่ทิ้งทำลงอยู่แต่มันก็ยังลง
ไม่ว่า
โซบกระเซบเบิ้งสิกระโซบนี่
จวดไหนนี่จวดเราเอาไป
กระโซกก็อยากแล้วๆเนี่ยเนาะ คันแน่นๆคืออยู่เนาะ
สมควรได้ห้าแสน ปั้นกันปั้นกับผู้ห้าสิบพันอีกได้เงิน เออธรรมดา
แมงไม่ติดอยู่ด้วยใบ
ผู้ละสอบนี่เขาเอาได้นี่ไง โน่นสิดาน สองสอบมันก็เท่าไรมันก็สิประมาณอยู่ห้าแสนปลายเนาะ หรือว่าห้าแสน
เนี่ยหกแสน เนี่ยหกแสน
เดี๋ยวจะถ่ายเอาต้นนั้นไหมตัวมันคือพี่ลง
เอาสอบครึ่งเนาะ
อีกต้นตัวพี่หนู
ตัวนี้มันอยากจอยวะ
จอย
สอบได้ได้เลยหกแสน
ได้แล้วโกนขาย
คนขายวันนี่ดิ
มันมันอันหกพันเจ็ดหกพันแปดเลยครับ
พอตุ้มบ้านอยู่เอาตุ้มเขาก็สอนถึงไว้ไปให้
ว่านนี่ทำแรงว่านนี่ว่าเจ็ดพันมาขายมาเช่าพันว่าหกพันแปด
สองสอบ
ได้พันบาท
เช่นสิบมันขายวัน
เอาสมองหน่อย ก็เริ่มเห็นยาตาย
อยู่ในเฮือนแหล้ว
บ่บ้าเนาะ
เขาก็มาถึงเกาะ
เนี่ยมัน
อ่าจำแจวดู
โทรหามันดู
เป็นอะไรก่อน
โทรให้เหลือมามันขี่รถกูออกมา
จับเจอมันก็หวานแท้
งัวลูกงัวพี่น้อง คักเนาะ ทีเด็ดทีเด็ด
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย
บ่พังนะ ได้ป้านะพาจนนะ
อันนี้เราเลี้ยวมานะ
มานี่สก่อนมาเอานี่ก่อน
แจ้งก่อนดิ กินงัวพี่ดิมา
มืออื่นออกพรรษาเนาะพี่น้องเนาะ
กินงัวพี่กินงัวพี่
มืออื่นออกพรรษามื้อนี้ก็ หลบงัวเนาะ
นายพลเราใจดีหมดเลย
เขาก็เกี่ยวน้ำเมื่อยเนาะอาหารเนี่ยอยู่น้ำกินเนาะพี่น้องเนาะ
เรา เอ๊ะสักยา เรายังไม่ได้ว่าว่าสักยา เตะเลยว่าเลย
เออ ยืนอยู่เฮ็ดหยังเออ
ลงมาได้
เดี๋ยวให้ไว้
ตัดเลยนี่
มีถุงนะ ถุงเด้อถุงเลยถุงส่ง
ดักให้เราแน่
ขวดเหล้าเด้ เออขวดเหล้าเป่ามา
เห็นยังนี่โคหัว
แม่ อีแป๊ดเกิด แต่อีแป๊ด
พ่อปลาเลี้ยงอยู่ดัก
งัวแม่พี่น้องงัวเฒ่า
ปลาเลี้ยง
งัวหลายปีแล้วสิ้นก็สิบ่หลายปานใดเนาะ
แม่ลายแม่ลาย
ตะกี้แล้วก็ให้เอาแม่นั่นแหละเขายาวมาผัดโบจักง่วงเลยยาและขาตัวนี้ล่ะ
พูดคั่วอย่างเดียวพูดหัวพูดหางมันหาพวกพวกเอาเบิดสองล้านเดี๋ยวเงินเต็ม
อืม
เลยยากเลย
ความเจ้า
เจ้าก็มาแจกกินเนาะปลาข้าวก็ได้เคยโต
เจ้าแล้วเหรอ พวกเขาเอาที่สองล้านได้เงินเต็มสองล้าน
ไปอันนี้จะพอจังหวะ
บ่ได้ก็เขาบอกป้าหัวให้มันฉา
บ่ได้
ได้บ่ได้
บ่ได้จะได้สิ้นอีก
แล้ว
ได้ลูกเต้าคนร้ายเนี่ย
เออบอกเอาให้เงินได้เงินสองล้านเหรอเขาว่าได้เงินสองล้านขายเขาเอาสี่ห้าสองก็พอได้สองล้าน
ความเจ้า
แค่ไหน
เสือขึ้นอยู่ในบน
เขาเมื่อนางขาย ตัดหมดมาให้นะ
จังหวะแล้วบนพูด
เช้า
พวกที่ค้างเงินหาแสน
อันหกสิบสี่สอบนะ
แต่ขาที่เรียกก็จะขาเนาะ
พื้นมันจะขาขาได้ปะวะ ได้พอ
คนแล้วจะตาย
คนเล็กสิตาย
สเกี่ยวดึงจะไปแล้วเนาะ
เออมึง
ไปจับหัวอีแหอยู่หน้าโคกมันมันเอาขึ้นแล้ว
ทั้งหลาย
แม่บัก
บ่ดูข้างเอาไปไว้อีก เอาสันหลังมันมาตัดอีก
สองเส้นหาพูดนี่
แค่นว่าสิมาบ่มา
เขาขึ้นห้าง
มันคนนี้กันเลยนี่แต่ว่า
เอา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 สิ้นก่อน
เขาจำไปให้จำไป
กินอันนี้ก่อนอันหนึ่ง
เอาดิ
หน่อยก็เหยียบ
เออ
สิเหยียบไปซัก
อ๋อ
ทำนะ ซอยสิ้นก่อน
มันเห็นได้เลยนี่เชือกกับแก้วแต่กัน
หัวก็ได้เอาแต่หนังสียา
อะไรหนังออกให้ฮะ
เอาดูเปิดไป
ยังเยอะมันไป
อะไรนะ เออ
นี่นี่นะกล้วยสีก็บ่รู้
ลงเรือเลยเผาสุกนะเนี่ย
ยังอีแล้ว
มันบ่สุกนี่
จักแล้ว
แม่นี่คนตัดคอนี่รู้สึกเอาแต่เลือดนะ
เดี๋ยวอันนั้นเอาเอาลีดนั้นนะ
หนังโตได้ฮะ
เกตเด้เจ้าลีดมัน
บ่รีบไหม
ลายทงได้
นี่มันก็ใส่กันบ่รีบไหมให้เพิ่นซอยใส่
อันนี้ของค่อยพุทธนี่
ฟันไว้ได้บ่
เจ้าเอาไปตัวใดล่ะ
ที่ว่าตายก็ได้ขา
เอานำกันแหละโอ้ยสุภาพเอาใจกว่าโตนมึงก็โอ้ยเจ้าจะได้ลูกเคย
ให้เอาเนาะ งัวน่ะเจ้าโลดเอางัว ตาย อะไรผัดบ่มีบ่มี
บ่ได้มี
พูดนี่ฮะยังไผนี่พูดนี่
เอาทุกอย่างเอาใส่แล้ว
ยังไงที่เจ้าเบิ้ลกูคนแล้วตะวันตะวินเนี่ยปันกันเนาะ
ไอ้ผู้อิ่มค่ะไอ้ผู้อิ่มกับเขาหาลูกสีต่อรอบบ่าย
อ๋อคอยแบ่งกับประตูนก็ได้พูดหนึ่งแบ่งกันนะ
พอแล้วนี่
บ่แบ่งกับประตูนพอ
เอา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  ลองเบิ่งลองเบิ่ง
เด้เนาะ
ต้มดำนะครับเก่ง
ใส่ผักน้
ต้มด ตัวยอด
สดๆเลยพี่น้องเอ้ยขาโคกเด้อ
บ่าววันอันนี้ผมเป็นบ่าวเท้าได้บ่าววัน
มาวัน ไอดอลคือบ่าวเท้าเนาะ
บ่าววันสิกินให้เบิ่งแซ่บบ่เออยอมตัวนั้น
เนาะ
ได้ทงพัก
เอาคักๆเนาะ สามสิบกีบบ่นั่นน่ะ
ตัวดำๆ
พักใส่ตัวนี้
เออ
พักใส่ตัวนี้มาถม
นะโพโพ
ใส่หนัง
อันนี้นี่
มันสิเปื้อนสิ
หัวปาดคอปาดสักหน่อย สิวจังหน่อยหนึ่งเด้อ
นี่แหละผักหอมหรือที่อบกันเลย
น้อยโพดดอก
โอ้บ่ตั้งแต่ข้าหนาวบ่ได้ดอก
เออตั้งแต่ตั้งหนาว
ยังแต่สุดแล้วนะ
บ่แล้วบ่แล้วหนังมันสิเปื้อนหนังสิเปื้อนใส่ไว้กับซีนบ่ได้เลย เห็นแล้วบักเบ้เห็นมันพันขักขึ้นมันใหญ่
หันทางหน้าก่อนนะ
เด้อเด้อ
สดซื้อได้ตัว
เก๊เก๊
สี่เนาะของเนาะ
มา
หาแสน
เลี้ยงมา
สี่คน
เลี้ยงมาไว้นี่
สี่คนเลย